สรุปชัดขนม ศศิกานต์ เลิกครูเต้ย เผยสาเหตุวอนอย่าโทษฝ่ายชาย จากกรณีขนม ศศิกานต์ ภรรยาครูเต้ยหรือครูเต้ยอภิวัฒน์ ได้ออกมาไลฟ์สดประกาศเลิกแยกทางกับครูเต้ย ขนมเผยว่าเลิกกับครูเต้ยสถานะเปลี่ยนไม่มีมือที่สาม ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบ ทั้งคู่คิดกันมานานแล้ว พยายามเข้าใจกันมานาน สุดท้ายแล้วเลยตัดสินใจเป็นการตัดสินใจร่วมกัน ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นก็พยายามกันมาตลอด เหลือสถานะเพียงพ่อแม่ที่ดีของลูก และเรื่องดังกล่าวเพจดังอรรถรสได้โพสต์สรุปไลฟ์ครูเต้ยและขนมตัดสินใจลดความสัมพันธ์กันเป็นที่เรียบร้อย เหลือไว้เพียงแต่สถานะพ่อและแม่ที่ดีของลูก ล่าสุดทางด้านขนมได้ออกมาโพสต์ไลฟ์สดชี้แจง ถึงสถานะความสัมพันธ์ระหว่างครูเต้ยในตอนนี้ 1. เป็นการตัดสินใจร่วมกันไม่ใช่การตัดสินใจของคนใดคนหนึ่ง 2. มันไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบนะทุกคน คือเราคิดกันมานานแล้วและพยายามที่จะเข้าใจกัน แต่สุดท้ายก็ 3. ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ความเป็นพ่อเป็นแม่ยังเหมือนเดิม เราสองคนยังรักลูกมากๆเหมือนเดิม 4. เราอยู่ด้วยกันมานาน มันก็ต้องมีเรื่องไม่เข้าใจกัน 5. ก็ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ให้ดีที่สุด 6. ก็ไม่เคยคิดว่าจะมาถึงจุดนี้ เพราะหนูกับพี่เต้ยพยายามกันมาตลอด ไม่ให้มันเกิดขึ้น 7. ไม่อยากให้ทุกคนไปโทษว่าเป็นเพราะพี่เต้ย หรือเป็นเพราะหนูนะ เพราะเราคุยกันตกลงกันมาดีแล้ว 8. ไม่ได้มีปัญหากันเรื่องการเงิน พี่เต้ยเขา support ลูกทั้งหมด ส่วนของหนูในช่วงที่หนูหาตังเองได้ ก็บอกพี่เต้ยว่าไม่ต้องมาให้หนูแล้ว 8. ยืนยันว่าที่เลิกกันไม่ใช่เรื่องไม่มีเวลา ไม่ใช่เรื่องมือที่สาม ไม่ใช่เรื่องดื่ม เป็นเรื่องของคนสองคน อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ